โอเคครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า Akinator นะ เป็นชายผู้ที่รอบรู้ทุกสรรพสิ่งมากที่สุดในโลกใบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็จะมา challenge เขากันนะ ว่าเขาจะรู้จักพืชในเกม Plants vs Zombies 2 หรือเปล่า นอกจากนี้นะครับผมก็จะมี challenge มาเล่นกับคนดูด้วยนะ โดยถ้าเจ้า Akinator เนี่ยทายถูกเนี่ย ผมจะทำการปิดไว้ก่อนนะครับผมแล้วให้เวลาทุกคนเนี่ย3วินาทีในการเฉลยว่าพืชที่ผมเอามาทายในรอบเนี้ยจะตรงกับที่คนดูคิดหรือเปล่า โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะฮะกับพืชตัวแรก ผมจะไม่บอกนะว่าในแต่ละรอบผมจะเอาพืชอะไรมาทายนะ ให้ทุกคนลองเดาจากการตอบคำถามของผมดูนะครับ โอเค อันนี้เขาก็จะให้เลือกประเภทก่อนนะ ก็จะเป็น character นะครับผม คำถามแรก ตัวละครของคุณเป็นเด็กผู้หญิงไหม พืชในเกมนี้มันมีเพศไหมครับทุกคน <laughs> ผมไม่รู้อ่ะถ้าเกิดใครรู้ลองบอกได้นะ แต่ว่าผมดูจากหน้าตาตัวละครที่ผมเอามาทายเนี่ยเขาไม่น่าใช่นะครับผม ตัวละครคุณมีตัวตนจริงๆไหม ไม่มีนะ ตัวละครคุณมาจากเกมไหมโอเคครับผมเขามาทางเกมแล้วนะ ก็ใช่นะฮะ มาจากเกมสยองขวัญไหม ไม่ใช่นะ สวมหมวกหรือเปล่า ไม่สวมนะครับ แต่ว่าในส่วนของ costume เนี่ยผมไม่รู้นะ มีผมไหม ไม่มีนะฮะ สวมเสื้อไหม ไม่สวม ยืนได้สองขาไหม ไม่ได้ครับ ไม่มีขาด้วย นี่ไง <laughs> คำถามนี้พอดีเลยไม่มีขานะครับ ตัวละครของคุณเลวไหม <laughs> ไม่ดีฮะ ตัวละครคุณไม่ดีไหม หน้าตาเขาอาจจะดูไม่เป็นมิตรนะ แต่ว่า ก็ไม่ใช่คนไม่ดีหรอกครับ ผมจะตอบไม่แล้วกันนะ ตัวละครคุณมีสองตาไหม ใช่ครับผม ตัวละครคุณมาจากโปเกมอนไหม ไม่ใช่นะเริ่มเครียดแล้วครับ เจ้าอากิเนเตอร์เริ่มเครียด เอ้ย แต่ว่าคำถามนี้เขามาถูกทางอ่ะ ตัวละครคุณมีความเชื่อมโยงกับพืชไหม โอเค ใช่นะ ตัวละครคุณถูกเอาไปเล่นบ่อยใน top lane ไหม โอ้โห ไปแนว MOBA แล้วนะครับ ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่นะ ไปแนว MOBA เฉย โอเค ตัวละครของคุณมีหัวสีเขียวไหม จริงๆก็ตัวสีเขียวเลยนะ ตัวละครของคุณเชี่ยวชาญในด้านของการถ่าย <laughs> การถ่ายภาพยนตร์ การถ่ายรูปโป๊เหรอ อะไรครับเนี่ย ไปเฮนไตเกมแล้วเหรอ ไม่ใช่นะ ตัวละครคุณเป็น shooter ไหมอ๋อ อันนี้เขาไปทางอันนี้นะเขาไปทางแบบ pea shooter แล้วใช่ไหมเนี่ย แสดงว่า Akinator รู้จักเจ้าถั่วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะ ผมไม่ได้เอาเจ้าถั่วมาทายนะ ตัวละครของคุณ เล่นบอร์ดเกมไหม มันเล่นบอร์ดเกมไหม เขามีบอร์ดเกมไหมอะแฟรนไชส์ Plants vs Zombies เขามีบอร์ดเกมไหมอะผมจะตอบไม่แล้วกันนะ ตัวละครคุณเป็นผักไหม น่าจะเป็นนะ ตัวละครคุณมีมือมีแขนไหมมีมือไหม ไม่มีนะครับผม ตัวละครคุณกระโดดไหมเอ้ย ถ้าผมตอบข้อนี้นะทุกคนรู้แน่นอนอ่ะ ใช่ครับผม กระโดดนะ ตัวละครคุณมาจาก Plants vs Zombies ไหมโอ้โห อย่างชิลเลยครับ Akinator ใช่ครับผม น่าจะเดาได้แล้วล่ะ ตัวละครคุณอ้วนไหม เฮ้ย ทำไมบูลลี่กันขนาดนี้ถามว่าอ้วนไหม <laughs> ก็น่าจะเขาเรียกผมจะไม่ถือว่าอ้วนนะผมจะแบบว่าท้วมๆนะครับผมมีน้ำมีนวลนะ โอเคเขาน่าจะรู้ว่าล่ะโอเคผมเขาตอบถูกนะโอเคผมจะให้เวลาทุกคน3วินาทีนะครับในการเดาว่าพืชที่ผมเอามาทายรอบเนี้ย จะตรงกับที่คนดูคิดหรือเปล่านะโอเค3 2 1นี่ครับผมเป็นพี่เบิ้มนะครับผมหรือว่าสควอนั่นเองนะครับผมทายถูกกันไหมก็คอมเมนต์บอกก็ได้นะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเลยมาครับเดี๋ยวเรามาต่อกันกับพืชตัวที่2เลยนะคำถามแรกนะเขาถามว่าเป็นบุคคลที่มีตัวตนจริงๆไหมไม่ใช่นะครับ เป็นเด็กผู้หญิงไหมไม่น่าใช่นะ <laughs> อย่าลืมนะใคร รู้ว่าแบบพืชในเกมนี้มันมีเพศจริงๆไหมบอกผมได้นะ ตัวละครคุณมาจากเกมไหมใช่ครับผม มาจากเกมสยองขวัญไหมโอเคไม่ใช่นะ สวมหมวกไหม ไม่ใส่นะฮะแต่คอสตูมก็ไม่แน่มีผมไหมโอ้โหนี่คำถามแบบ สวมเสื้อไหมไม่สวมนะคำถามแบบว่ามาอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่ามาทรงเดิมเลยครับ มีสองขาไหมไม่มีนะ มีขาไหมไม่มีครับผม มีสองตาไหม มีครับ ไม่เลวนะครับเป็นตัวละครไม่เลวมีตัวตนจริงๆไหมไม่มีครับผมเอาเริ่มปวดหัวแล้วใจเย็นนะ Akinator เล่นอยู่เคยเล่นอยู่ในอนิเมะแบบแนว romance ไหมไม่เล่นนะฮะเรายังมาไม่ถูกทางนะครับผม มีความเกี่ยวข้องกับเจสสิก้าโจนไหมไม่เกี่ยวนะฮะเคยพูด as a beach ไหมไม่นะเขาจะมาถูกทางไหมครับตอนนี้ no อย่างเดียวครับ no อย่างเดียวมาจากโปเกมอนหรือเปล่าไม่ใช่นะโอเคมีส่วนเกี่ยวข้องกับพืชไหมเกี่ยวครับผม เขาเรียกหัวสีเขียวไหม ไม่ครับรอบนี้ไม่เขียวแล้วครับ ตัวละครคุณมาจากอดีตไหม ตัวนี้ผมเอามาทายนี่ถ้าผมบอกนี่ทุกคนรู้แน่นอนเลยคือมันมีส่วนมาจากอดีตนะแต่ว่าตัวนี้ไม่มีนะผมจะตอบไม่มีแล้วกันนะฮะเคยเขียนเพลงมาก่อนหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> ไม่เคยเขียนเพลงนะ สามารถอยู่ได้บนหลังคาไหม มันก็อยู่ได้แหละถ้าเกิดเราปลูกกระถางอะใช่ไหม มันก็อยู่ได้แหละโอเคอ่ะผมจะตอบไม่แล้วกันนะ มาจากเกม Plants vs Zombies หรือเปล่าโอเคเข้ามาถูกทางแล้วนะครับเป็นดอกไม้ไหมไม่ใช่นะครับสีน้ำตาลหรือเปล่าใช่นะสีน้ำตาลนะ ตัวละครของคุณสามารถยิงไฟมาได้หรือเปล่ามีพลังไฟหรือเปล่าถ้าผมบอกนี่ทุกคนรู้แน่เลยว่ะแต่คือแบบผมไม่ชัวร์ว่ะถ้าผมตอบ don't know นะผมตอบ don't know แล้วกัน เฮ้ย เขาทายถูกเลยว่ะโอเคทุกคนผมจะให้เวลาทุกคน3วินาทีนะครับผมในการเดาว่าพืชตัวนี้จะตรงกับที่คนดูคิดหรือเปล่านะครับแต่เจ้า Akinator ได้ทายถูกไปแล้วโอเคผมจะให้เวลาทุกคนนะ3 2 1โอเคครับผมเป็นเจ้า Potato Mine นะครับ ลองทายถูกกันไหมลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม เรามาต่อกันเลยนะฮะกับพืชตัวที่3นะ ตัวละครคุณเป็นมีตัวตนอยู่จริงไหมไม่มีนะฮะ ตัวละครคุณพูดญี่ปุ่นได้หรือเปล่า ไม่น่าได้นะ <laughs> ไม่น่าได้นะครับผม สุโคยเดสกา ตัวละครคุณมาจากเกมไหมใช่ครับผม ตัวละครคุณมาจากเกมสยองขวัญไหมไม่ใช่นะฮะเหมือนเป็นคำถามแบบลองเชิงของ Akinator นะฮะตัวละครคุณสวมหมวกไหมไม่สวมนะฮะแต่ในส่วนของ costume ผมก็ไม่รู้นะฮะอาจจะมี ตัวละครคุณเป็นเด็กผู้หญิงไหมไม่ใช่นะครับ ตัวละครคุณมี ผมหรือเปล่า <laughs> มันเรียกว่าผมได้ไหมอะ <laughs> คือผมไม่สามารถบอกได้ถ้าผมบอกนี่คนดูอาจจะแบบว่าอ๋อแล้วครับว่าตัวไหนแต่ มันเรียกว่าผมได้ไหมอะผมจะถือว่าเป็นผมแล้วกันนะฮะเดี๋ยวพอเฉลยทุกคนจะเข้าใจเองนะครับว่าทำไมผมถึงสับสนนะตัวละครของคุณสู้ด้วยดาบไหมไม่ใช่นะผมตัวละครของคุณใช้ปืนหรือเปล่า ไม่ใช้ครับผมตัวละครของคุณ เคย เห็นในภาพยนตร์ไหม ไม่น่ามีหนังนะ <laughs> ไม่น่ามีเป็นหนังนะ โอเค ตัวละครของคุณสู้ไหมใช่ครับผมสู้นะ ตัวละครคุณมาจากเกมมือถือหรือเปล่าใช่ครับผม มาจากเกม Mobile Legends ไหมไม่ใช่นะครับ เป็นฮาร์ปี้หรือเปล่าไม่ใช่นะเป็นพืชนะ อ๋อตัวละครคุณเป็นเคนยาหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะนี่ไปแบบไปแนวแบบว่าพวกเกม arcade ป่ะเนี่ยเกมต่อสู้อะไรเงี้ยมีความเกี่ยวข้องกับอิสลามไหมไม่ใช่นะครับเขายังมาไม่ถูกทางนะครับ อยู่ในทีวีโชว์ไม่ใช่นะครับผมยังไม่ถูกทางนะตอนนี้เริ่มปวดหัวแล้วครับ อยู่ในซาบานหรือเปล่าทำไมคำถามไปแบบไปแนวนั้นวะเนี่ย <laughs> แล้วซาบาคืออะไรซาบาเป็นรัฐในมาเลเซียนะผมไป search ดูเมื่อกี้โอเค ไม่ใช่นะฮะ เขาจะมาถูกทางไหมเนี่ยเป็น rock singer หรือเปล่าไม่ใช่นะฮะปวดหัวมากตอนนี้ไม่ไหวแล้วมีผมสีดำหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเขาจะถูกไหมเนี่ย เป็นสัตว์หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ใช้ธนูไหมไม่ใช้นะ สามารถเป็นผู้ใช้เวทมนต์หรือเปล่าไม่ใช่นะครับ เอ้ยแปลกมากเลยอ่ะ Akinator ยังมาไม่ถูกทางเลยครับ แบบคิดสมองแทบจะระเบิดแล้วเนี่ยอีนี่จ๋า มีผมสีขาวหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ มาจากแคนรอยัลไหมไม่ใช่ เอ้ย เอ้าไม่ถูกนะครับ เหมือนเขา generate คำถามมาแล้วมันแบบมันไม่มาทาง Plants vs Zombies สักทีหนึ่งอ่ะเขาก็เลยแบบตอบไม่ถูกนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะเล่นต่อนะยังไม่ใช่นะครับอ่ะ continue ไปอ่ะ มาจากเกนชินไหมไม่ใช่นะทำไมเขาไม่มาทางพืชเลยวะบอสตาร์ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้ เรียนแพทย์มาไหมไม่ได้เรียนเกี่ยวกับการรักษาไม่ได้เรียนเกี่ยวกับแพทย์นะฮะ สามารถ summon หินมาได้ไหมไม่ได้นะทำไมเขาไม่มาทางไอ้นี่เลยวะ ตัวละครคุณทำอาหารได้ไหม คือตัวมันอะเป็นอาหารเองอะผมจะตอบว่าใช่แล้วกันตัวมันเองอะเป็นอาหารมีผมสีแดงไหมไม่ใช่นะครับ ตัวมันเองอะถูกเอามาทำอาหารได้มีผมสีเขียวไหมใช่ครับ เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าเขาจะไอ้นี่ไหม มีหูหมาป่าไหมขอดูแป๊บนึงนะฮะ ไม่มีหูนะครับ มีความเกี่ยวข้องกับพืชไหมโอ้โหกว่าเจ้า Akinator จะไอ้นี่ครับ กว่าจะมาถูกทางครับ34คำถามครับ เป็นคุกกี้ไหมไม่ใช่ครับผม สวมเสื้อไหมไม่สวมนะ น่าจะมาถูกทางแล้วเป็น shooter ไหมไม่ใช่นะฮะ มาจากเกม Plants vs Zombies ไหมโอ้โห38คำถามครับ กว่าจะมาถูกทาง มีความเกี่ยวข้องกับแกะไหมไม่มีนะฮะ มีโทรศัพท์ไหมไม่มีนะ เป็น Underground Rapper ไหมไม่ใช่นะครับ มีมือไหมมีครับ เป็นพืชมีมือครับ สวมหน้ากากไหมไม่สวมนะครับ โอเคครับเขาตอบถูกแล้วครับ กว่าจะตอบถูกเกือบ40คำถามครับ เขาเรียกว่าอะไรเขายิงไปเรื่อยๆครับแล้วผมแบบ no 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 แล้วเขาแบบไม่มาทางแบบ แนว Plants vs Zombies เลยแล้วเขาก็ตอบเลยมันเลยไม่ถูกนะครับผมแต่ว่ารอบนี้ผมก็ให้โอกาสเขานะเขาก็ตอบถูกแล้วโอเค ผมจะให้เวลาทุกคนนะ3วินาทีนะ3 2 1ก็เป็นเจ้าบองชอยนะฮะน้ำมันมวยนั่นเองนะครับผมก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ3ตัวที่ผมลองเอามาทายดูนะครับ สรุปก็คือเขามีฐานข้อมูลนะเขามีฐานข้อมูลของพืชในเกม Plants vs Zombies 2 นะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยระบบก็อาจจะยิงคำถามมาไม่ถูกทางสักทีนะครับผมเหมือนที่ผมเจอเมื่อกี้นะก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถคอมเมนต์เพื่อแนะนำติชมได้นะหรืออยากให้ผมเล่นอะไรหรือว่าทายพืชอะไรต่อเนี่ยก็ลองบอกได้นะผมอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะว่าทายถูกกันไหมนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ